งงบวกมึน ลิซ่าเจอคนตั้งคำถามรวยจริงทำไมไม่ซื้อทองใส่ ในยุคที่ทุกอย่างถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเล็กล้วนกลายเป็นประเด็นที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับกรณีล่าสุดของศิลปินสาวระดับโลกอย่าง ลิซ่าลลิสามโนบาลที่ถูกตั้งคำถามชวนงงจากชาวเน็ตเกี่ยวกับความมั่งคั่งของเธอ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ถามในกลุ่มสาธารณะว่า ถามจริงลิซ่านี่นางรวยจริงหรือพากันสะกดจิต ทำไมเราไม่เห็นนางซื้อทอง หรือใส่ทองออกงานบ้างเลย ซึ่งประโยคดังกล่าวอาจดูเหมือนการตั้งคำถามธรรมดา แต่กลับกลายเป็นกระแสร้อนแรงที่ถูกแชร์และคอมเมนต์อย่างล้นหลาม เสียงตอบรับจากชาวเน็ต จากโพสต์ดังกล่าวทำให้ผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในหลากหลายแง่มุม ส่วนใหญ่เป็นความคิดเห็นที่แฝงด้วยอารมณ์ขัน และความขบขันโดยบางคนกล่าวว่าแค่เสื้อผ้าที่เขาใส่วันเดียวก็เกินค่าแรงป้าทั้งปีแล้วครับ หรือกระเป๋าใบเดียวก็เงินเดือน ดิฉันทั้งปีแล้วนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนต่างรับรู้ถึงสถานะและความสำเร็จของลิซ่าในระดับที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับทองคำหรือเครื่องประดับทอง การตั้งคำถามกับบรรทัดฐานเดิม ความเห็นบางส่วนยังชี้ให้เห็นถึงมุมมองที่เปลี่ยนไปของคนในยุคปัจจุบันต่อความร่ำรวยและสถานะทางสังคม ไม่ใช่ทุกคนที่รวยจะเลือกสวมใส่ทองคำ การแต่งกายด้วยแบรนด์หรูระดับโลกหรือเครื่องประดับจากดีไซเนอร์ชื่อดังกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของความมั่งคั่งในยุคนี้ มากกว่าทองคำที่อาจเป็นภาพจำของความร่ำรวยในอดีต ปรากฏการณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรม ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงการปะทะกันระหว่างทัศนคติของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ ซึ่งบางครั้งอาจเกิดจากความไม่เข้าใจหรือช่องว่างระหว่างวัย อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือการเปิดใจและยอมรับความหลากหลายของไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคนจะเลือกใส่ทองหรือเครื่องประดับแบบใด ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงรสนิยมและบุคลิกของแต่ละบุคคล